สวัสดีครับ สวัสดี FC บังแงะทีเด็ดบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้วันพุธที่ 27 ธันวาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็มีเตะกันหลายคู่หลายลีกนะฮะ แต่ผมคัดมาให้แล้วครับ 5 คู่เน้นๆนะครับ เป็นพรีเมียร์ลีก 3 คู่ สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีก 1 คู่ และอิสราเอลพรีเมียร์ลีก 1 คู่นะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์บอลกันนะฮะ ก็ต้องขอฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามช่องใหม่ของบังแง๊ะทีเด็ดบอลด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ ส่วนท่านนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะก็แอดไลน์ไปได้ที่ @tdedball88 นะครับ หรือว่า @tdedball88 นั่นเองนะครับ คู่แรกครับเราไปเริ่มที่ฟุตบอลอิสราเอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมมัคคาบี้ไฮฟาครับจะเปิดบ้านพบกับมัคคาบี้บีไนไรนาคู่นี้เริ่มเตะกันเวลา 01.00 นตรงนะครับตามเวลาบ้านเราเลยนะฮะ Head to head ครับผมขุดมาได้แค่3นัดนะฮะก็เสมอกัน2ครั้งครับแล้วก็เป็นทางด้านทีมเยือนครับมัคคาบี้บีไนไรนาชนะ1ครั้งนะครับเรามาดูครับ6นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้าน มัคคาบี้ไฮฟาครับ6นัดหลังสุดชนะ4เสมอ2นะครับนัดล่าสุดครับบุกไปถล่มเอาชนะฮาโปเอลฮาเดราไปได้5-1นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนครับมัคคาบี้บีไนไรนานะครับ6นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอให้กับฮาโปเอลเยรูซาเล็ม1-1นะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนครับของคู่นี้กันนะฮะ มัคคาบี้ไฮฟาครับเจ้าบ้านครับแข่งไป10นัดนะครับ ชนะ7เสมอ2แพ้1มี22แต้มนะครับ เป็นรองจ่าฝูงของตารางคะแนนส่วนทางด้านมัคคาบี้บีไนไรนานะครับแข่งไป11นัดนะครับชนะ5เสมอ5แพ้1นะครับมี20แต้มนะครับรั้งอันดับ4ของตารางวิเคราะห์บอลคู่นี้ครับ มัคคาบี้ไฮฟาฟอร์มแรงนะครับฟอร์มแรงมากนะครับผมเจอใครยิงทะลุซุ้มตลอดนะครับส่วนทีมเยือนครับ ผมบอกเลยว่าทีมเยือนมีจุดแข็งในเกมเยือนนะครับ ในเกมเยือนครับของมัคคาบี้บีไนไรนาครับ5เกมหลังสุดนะครับของเกมเยือน ชนะ3เสมอ2นะครับก็ถือว่า มาดีมากนะครับสำหรับมัคคาบี้บีไนไรนาครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดออกมาให้มัคคาบี้ไฮฟาเจ้าบ้านเป็นต่อที่1เมตรผมว่าเยอะเกินไปไหม1เมตรนะครับ คือทีมอ่ะ ด้วย นักเตะนะครับอันดับตารางคะแนนนะฮะ ไม่ต่างกันนะครับอันดับ2กับอันดับ4นะครับฟอร์มก็พอๆกันนะฮะเพียงแต่ว่า มัคคาบี้ไฮฟานะครับ เจอกับทีมที่เขาเรียกว่าคนละเกรดกันหรือเปล่านะครับเลยยิงแบบว่า ถล่มทลายนะครับแล้วก็สถิติที่เจอมานะครับคู่นี้จะเป็นทางด้านมัคคาบี้บีไนไลน่าข่ม นะฮะคู่นี้1เมตรนะครับผมให้เชียร์มัคคาบี้บีไนไลน่านะครับผมว่า ถ้าแพ้ก็แพ้ไม่เกินเม็ด แต่ผมว่าน่าจะเสมอคู่นี้นะครับ คู่นี้ครับผมเชียร์มัคคาบี้ บีไนไลน่านะครับแล้วก็ให้วางสกอร์ต่ำไปที่2ลูกครึ่งนะครับ คู่ที่2นะครับเราไปกันที่ฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะฮะเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านพบกับวูฟแฮมตันนะครับคู่นี้เริ่มเตะกันเวลา 02:30 นนะครับตามเวลาบ้านเราเลยนะฮะ Head to Head นะครับวูฟแฮมตันชนะ3ครั้ง เบรนท์ฟอร์ดชนะ1ครั้งและเสมอกัน1ครั้งนะครับ5นัดหลังที่เจอกันนะครับ Head to Head เรามาดูฟอร์ม6นัดหลังสุดของเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านกันนะครับ6นัดหลังสุด แพ้5เสมอ1นะครับเบรนท์ฟอร์ดก็ฟอร์มย่ำแย่ครับเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้นะฮะ ส่วนทางด้านวูฟแฮมตันนะครับผม6นัดหลังสุดก็แพ้3ชนะ2เสมอ1นะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้2-1นะครับ อันดับตารางคะแนนในตอนนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดแข่งไป17นัดนะครับชนะ5เสมอ4แพ้8มี19คะแนนครับอยู่อันดับที่14ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ส่วนวูฟแฮมตันครับทีมเยือน แข่ง18ชนะ6เสมอ4แพ้8มี22แต้มนะครับ อยู่อันดับที่11ของตารางคะแนน คู่นี้ครับ ทรรศนะบอลวันนี้ผมชอบเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แฮนดิแคปเปิดมาที่ปอปาตากลม เบรนท์ฟอร์ดมักจะทำได้ดีนะครับในเวลาที่เจอกับทีมที่ เขาเรียกว่าเลเวลไม่ต่างกันมากนะครับอย่างเกมที่ชนะลูตันทาวน์นะครับก็ ยิงนำไปก่อนเลยนะครับขาดเลยนะครับ ในเกมที่ชนะเวสต์แฮมนะครับก็แบบสุดมันเลยสู้ได้ส่วนเกมที่เล่นกับเบอร์ลี่แล้วเอาชนะไปก็ขาดนะครับผมมองว่าถ้าเจอทีมที่อยู่ในเวลเดียวกันเบรนท์ฟอร์ดมักจะทำได้ดีนะครับ ส่วนวูฟแฮมตันนะครับแม้นัดล่าสุดจะเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้นะครับแต่อย่าลืมว่า จุดอ่อนของวูฟแฮมตันนะครับคือเกมเยือนนะครับเกมเยือนของวูฟครับ5นัดหลังนะครับแพ้4นะครับชนะแค่นัดเดียว นะครับคู่นี้เลทปอปาตากลมผมเชียร์เบรนท์ฟอร์ดครับให้วางสกอร์สูงได้เลยคู่นี้นะครับผมชอบเบรนท์ฟอร์ดแล้ววางสกอร์สูงไปเลยนะครับ คู่ที่3ครับเราก็ยังอยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชลซีครับจะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ ต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้เริ่มเตะกันเวลา 02.30 น.นะครับผม มาดู head to head ของทั้ง2ทีมครับ5นัดหลังสุดเลยนะครับผมเชลซีชนะรวดทั้ง5นัดเลยนะครับยังไม่แพ้พาเลซและไม่เสมอเลยนะฮะ เรามาดูฟอร์ม6นัดหลังสุดของเชลซีครับผม แพ้3ชนะ2เสมอ1นะครับ นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับวูล์ฟแฮมป์ตัน2-1นะครับ ทางด้านทีมเยือนครับคริสตัลพาเลซนะครับผม6นัดหลังสุดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับผมเสมอ3แพ้3นะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับไบรตัน1-1นะครับ อันดับตารางคะแนนในตอนนี้นะฮะเชลซีครับอยู่อันดับที่10ครับแข่ง18นัดชนะ6เสมอ4แพ้8มี22แต้มนะครับส่วนพาเลซครับอยู่อันดับที่15แข่ง18ชนะ4แพ้6เสมอ8มี18แต้มนะครับ วิเคราะห์บอลคู่นี้ครับ อยู่ในช่วงขาลงด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเชลซีครับเวลาเล่นในบ้านฮึกเหิมเสมอนะครับแต่ แฮนดิแคปครับ แพงไปไหมอ่ะเมตรกว่าเลยนะครับเมตรกว่า ผมว่าเยอะไปครับสำหรับเชลซีในตอนนี้นะครับผมโคพาเมอร์ก็เจ็บไม่ได้ลงนะครับส่วนพาเลซนะครับตัวครบครับไม่มีตัวเจ็บเลยครับพาเลซนะฮะ ถึงแม้ว่าฟอร์ม2นัดหลังเนี่ยนะครับ ไม่แพ้นะเสมอนะครับพาเลซนะครับไม่แพ้ใครนะไม่แพ้เวสต์แฮม เสมอแมนซี นะครับฟอร์มเกมเยือน นะครับ ไม่แพ้ใครเลย เมตรฝ่าผมว่าเยอะไปนะครับแล้วพาเลซเป็นทีมจอมแสบอยู่แล้วนะครับ คู่นี้ผมเชียร์พาเลซนะครับเมตรฝ่าคือว่าลองเลยครับพาเลซนะฮะแล้วก็วางสกอร์ต่ำครับ2 ลูกครึ่ง นะฮะ คู่ที่4ครับเราก็ยังอยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม เอเวอร์ตันครับ จะเปิดสนามกูดิสันพาร์คครับต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลา คู่นี้เริ่มเตะกันเวลา 03:15 น.นะครับ Head to Head ครับ5นัดหลังสุดนะครับแมนซิชนะ4ครั้งเสมอกัน1ครั้งนะครับผม เรามาดูฟอร์ม6นัดหลังสุดของเจ้าบ้านกันก่อนครับเอเวอร์ตันครับชนะ4เสมอ1แพ้1นะครับผมนัดล่าสุดก็ บุกไปแพ้สเปอร์2-1นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ6นัดหลังสุดนะครับชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับ นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอคริสตัลพาเลซ2-2นะครับ อันดับตารางคะแนนในตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ5นะครับแข่ง17นัดชนะ10เสมอ4แพ้3มี34แต้มนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันครับอยู่อันดับที่16แข่ง18ชนะ8เสมอ2แพ้8นะครับ เอเวอร์ตันที่แต้มเหลือแค่16เพราะว่าโดนตัดคะแนนไป นะครับ วิเคราะห์บอลคู่นี้กันครับ คู่เนี่ยสถิติที่เจอมาในบ้านเอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตันแพ้ตลอดเลย5นัดหลังสุดที่เจอมานะครับเอเวอร์ตันแพ้ตลอดนะครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังเอเวอร์ตันนะครับจะมาดีนะครับเวลาเล่นในบ้านนะครับถล่มนิว 3-0 ชนะเชลซี 2-0 นะครับ ฟอร์มมาดีครับเวลาเล่นในบ้าน แต่อย่าลืมว่า เหมือนบอลแพ้ทางนะครับแมนซีตอนนี้นะครับ ข่าวแว่วๆมาว่าเดอบรอยนะครับอาจจะได้ลงนะครับเพราะว่าหายเจ็บกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้ว เพราะว่าเดอบรอยนะครับหายเจ็บกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับไม่รู้ว่าเป๊ปจะเสี่ยงเอาลงหรือเปล่านะครับแต่นัดเนี้ยต้องการแต้มแน่นอนเพราะถ้าชนะปุ๊บจะขึ้น top four เลยนะครับจะแซงสเปอร์ขึ้น top four ทันทีนะครับ ผมหวังว่าแฮนดิแคปที่เปิดออกมา แมนซิตี้เป็นต่อแค่เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวเจ้าเลดนะครับ2 เม็ดกินเต็ม ผมมองว่าแมนซิตี้ทำได้นะครับ ผมมองว่าแมนซิตี้ทำได้นะครับ เหมือนบอลมันแพ้ทางกันนะฮะ คู่นี้ผมเชียร์แมนซีครับแล้วก็ให้วางสูงไปเลย2-3นะครับคู่นี้ คู่สุดท้ายครับเราไปกันที่ฟุตบอลสกอตแลนด์พรีเมียร์ลีก กลาสโกเรนเจอร์นะครับจะเปิดบ้านพบกับรอสเคาน์ตี้คู่นี้ครับเริ่มเตะกันเวลา 02:45 น.ตามเวลาบ้านเรานะครับ Head to Head ครับ5นัดหลังสุดนะครับกลาสโกเรนเจอร์กินเรียบนะครับชนะรวด5นัดหลังนะครับ เรามาดูผลงาน6เกมหลังนะครับของทั้ง2ทีมกันนะครับ กลาสโกเรนเจอร์ครับ ชนะรวดเลยนะครับ6นัดล่าสุดนะครับไม่แพ้ใครไม่เสมอใครนะครับ นัดล่าสุดก็บุกไปชนะมาเทอร์เวล2-0นะครับ ส่วนรอสเคาน์ตี้ทีมเยือนครับ6นัดหลังสุดชนะ2แพ้3เสมอ1นัดล่าสุดครับแพ้คาบ้านให้กับดันดี FC 0-1นะครับ อันดับตารางคะแนนในตอนนี้นะครับกลาสโกเรนเจอร์อยู่อันดับ2ของตารางครับ แข่ง18นัด นะครับชนะ14เสมอ1แพ้3มี43แต้มครับรั้งรองจากฝูงอยู่ ส่วนรอสเคาน์ตี้นะครับ แข่ง17นัดชนะ4เสมอ5แพ้8มี17คะแนนอยู่อันดับที่10นะครับของตารางคะแนน คู่นี้ครับผมมองว่ากลาสโกเรนเจอร์นะครับผมปลาใหญ่กินปลาเล็กครับ เจอทีมเล็กคือว่ายิงกระจายนะครับ คือว่าเล่นหน้าบ้านนะครับเล่นเกมเหย้านะครับ ต่อ2ลูกผมว่าไม่เจ้าก็เจี๊ยะนะครับ คู่นี้ผมชอบกลาสโกเรนเจอร์นะครับและก็วางให้เป็นทีเด็ดประจำวันด้วยนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับ เรามีทีเด็ดแจกทั้งวันนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ แอดไลน์ไปได้ที่ @tdedball88 นะครับ หรือ @tdedball88 นะครับ ส่วนท่านใดครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษของเรานะครับก็ สมัครกันไปได้นะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินนะครับ บอกกิจกรรมพิเศษนะครับในกลุ่ม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วไว้พบผมได้ในวันพรุ่งนี้ครับกราบสวัสดีครับ